คุณผู้ชมหลายๆท่านต่างต้องหลงรักความสวยงาม ความเขียว และความเป็นเอกลักษณ์ของต้นไม้ ว่านมงคล รวมถึงชื่ออันเป็นนามมงคลของต้นไม้ ตามความชอบของแต่ละท่านใช่ไหมคะ แน่นอนว่านอกจากความชอบและความสวยงามแล้ว การปลูกต้นไม้มงคล ยังเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงชะตา เรียกโชคลาภบางชนิดก็ช่วยปกป้องคุ้มภัยให้กับผู้ที่ปลูกและคนในบ้าน แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญคือ ผู้ที่ปลูกนั้นต้องขยันทำงาน รู้จักอดออมทางการเงิน ใช้ให้น้อยกว่าที่หามาได้ คิดดีทำดีพูดดี รักษาศีลห้า ปฏิบัติดี แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นก็จะถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงทุกท่านให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมของแต่ละท่าน และการกระทำรวมถึงโชคลาภของแต่ละคนด้วยค่ะ โดย สาม ต้นไม้มงคลที่แอดมินนำมามอบให้ทุกท่านในวันนี้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลยอดนิยม ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคล เรียกโชคลาภ ปรับฮวงจุ้ย แถมยังช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้เป็นอย่างดี ทั้งยังมีชื่ออันเป็นนามมงคล นำมามอบให้ทุกท่านที่รักต้นไม้ ชาวสายเขียว หรือบางท่านที่กำลังมองหา อยากได้ต้นไม้มงคลมาปลูกไว้ที่บ้านสักต้น ซึ่งจะมีต้นไม้มงคลอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคลต้นที่สาม ต้นไม้ตระกูลอโกนีมา ต้นไม้ตระกูลอโกนีมานั้นนะคะ จัดเป็นไม้ประดับมงคล เป็นไม้มงคลทรงพุ่มใบสวย แถมยังเป็นที่นิยมทั่วโลก แล้วมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ และยังมีหลากหลายชื่อที่ไพเราะและเป็นนามมงคลค่ะ ต้นอโกนีมานั้นจัดเป็นอีกหนึ่งไม้ใบนะคะ ที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งไม้ใบค่ะ ทั้งยังเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติที่ช่วยฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษได้เป็นอย่างดี ตามความเชื่อในเรื่องของต้นไม้มงคล เชื่อว่าอโกนีมาสายพันธุ์อัญมณีทั้งหมดจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย เหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านค่ะ ส่วนสายพันธุ์ที่เรียกว่ารับเงินรับทอง หรือกลุ่มเศรษฐีต่างๆ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมในเรื่องของการเงินเป็นหลัก เหมาะสำหรับท่านที่ทำมาค้าขาย หรือทำธุรกิจ ก็จะนิยมประดับไว้บริเวณร้านค้า สถานที่ต่างๆ หรือสถานที่ทำงานค่ะ และอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์วาเลนไทน์ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความรักค่ะ ลักษณะของต้นไม้ สายอโกนิมานะคะ เขาจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ ใบจะเป็นทรงยาวรีแบบไข่ หรือบางชนิดก็เป็นใบแบบขอบขนานผิวใบเรียบ มีผิวใบเรียบเป็นมันเงา ดอกจะคล้ายกับดอกหน้าวัวหรือดอกต้นบอนนะคะ ซึ่งทั้งนี้รูปทรงของลำต้นและใบจะแตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์ค่ะ ตัวอย่างของอโกนิมาสายพันธุ์ยอดนิยม ยกตัวอย่างเช่น อัญมณีขาว อโกนิมาเขียวหมื่นปี อโกนิมาบัลลังก์ทอง และสายพันธุ์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่สอง บีโกเนีย ต้นบีโกเนียถือเป็นอีกหนึ่งไม้ดอกไม้ประดับที่มีแผ่นใบที่ดูเบี้ยว หรือบางใบก็จะดูไม่ค่อยสมมาตรกันนะคะ แต่ว่าดูแปลกตา แล้วก็มีรูปทรงสีสัน และลวดลายบนแผ่นใบที่ดูสวยงามแตกต่างกันไป ดูแล้วมีเสน่ห์ค่ะ เวลาออกดอกก็จะบานสะพรั่ง มีหลากหลายสีทั้งสีขาว สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีชมพู โดยดอกจะออกเป็นช่อกระจะหรือช่อกระจะแยกค่ะ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย เพราะสาเหตุนี้ค่ะ จึงเป็นที่นิยมนำมาจัดสวน ปลูกประดับทางเดินนอกบ้าน หรือปลูกใส่กระถาง จะทำเป็นสไตล์มินิมอล ตั้งไว้ในบ้าน นอกบ้าน นำมาประดับตามสถานที่ต่างๆ ก็จะช่วยเสริมให้สถานที่นั้นๆ ดูสวยงามน่ามอง ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ต้นบีโกเนียนั้นนะคะ ไม่ได้มีแค่ความสวยงามเพียงอย่างเดียวค่ะ ต้นบีโกเนียยังถือเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ช่วยเสริมในเรื่องดวงของความรัก โดยดอกบีโกเนียมีความหมายว่าความรักที่น่าทนุถนอม โดยเชื่อว่าดอกบีโกเนียเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นตัวแทนของความรักไม่แพ้ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ต้นบีโกเนียนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งที่เป็นไม้พุ่ม ไม้เลื้อย หรือมีเหง้าทอดเลื้อย แล้วทุกส่วนของต้นบีโกเนียนั้นอวบน้ำนะคะ ต้นบีโกเนียนั้นนิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ชอบวัสดุปลูกที่ร่วนโปร่ง ระบายน้ำ และอากาศได้ดี เป็นต้นไม้ที่ชอบที่ร่ม และมีแสงแดดรำไรค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่หนึ่ง มอนสเตอร่า มอนสเตอร่า หรือที่หลายๆท่านรู้จักกันดีในชื่อ พลูฉีก พลูแฉก ถือเป็นต้นไม้มงคลยอดนิยมที่นำมาประดับตกแต่งภายในบ้าน ร้านกาแฟ สถานที่ต่างๆ เพื่อเพิ่มบรรยากาศ นอกจากนั้นยังถือเป็นต้นไม้ยอดนิยมทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะคะ จัดเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่มาแรงกระแสไม่มีตก ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีด้วยค่ะ แล้วเนื่องมาจากความแปลกแตกต่างของรูปทรงใบเขานี่แหละค่ะ ที่มีรู รอยหยัก รอยเว้า หรือรอยริ้วที่อยู่บนใบ ซึ่งรอยต่างๆนี้นะคะ จะเปลี่ยนรูปตามแต่ละช่วงอายุ แล้วก็มีช่องรูที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์ค่ะ แถมมอนสเตอร่านะคะ เป็นต้นไม้ที่มีใบเดี่ยวขนาดใหญ่ โคนใบเว้าลึกเป็นรูปหัวใจ ใบของเขาจะหนา พื้นใบจะเป็นมันเงา สีบนพื้นใบจะมีทั้งสีเขียวเข้ม แล้วก็ใบด่าง สลับกันตามแต่ละสายพันธุ์ ดูสง่างาม น่ามองมากเลยค่ะ มอนสเตอร่านั้นนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีสายพันธุ์มากกว่า สี่สิบเจ็ด ชนิดทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ โดยมีสายพันธุ์ที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เช่น มอนสเตอร่าเดลิโอซาไจแอนท์ มอนสเตอร่าเบอร์ซิเกียนาอันโบ เวริเกเต็ด และมอนสเตอร่าไทยคอนสเตเลชันค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ต้นมอนสเตอร่ายังเป็นต้นไม้มงคลของคนญี่ปุ่นด้วยค่ะ โดยคนญี่ปุ่นแนะนำให้วางต้นมอนสเตอร่าเพื่อเสริมฮวงจุ้ย โดยให้วางไว้ตรงทางเข้าบ้านหรือบริเวณอาคาร เพื่อช่วยขจัดสิ่งชั่วร้าย ช่วยกำจัดปีศาจออกไป แล้วให้วางในทิศทางตะวันตกของห้องหรืออาคาร เพื่อนำความโชคดีส่งเสริมสิ่งดีๆมาให้สู่ผู้ปลูกค่ะต้นมอนสเตอร่านั้นเป็นไม้เลื้อยขนาดกลางนะคะ ข้อสั้นและเป็นต้นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่าย ทนต่อทุกสภาพอากาศ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการตัดชำ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไร ชอบดินร่วนผสมอินทรีย์วัตถุขนาดสูง แต่ดินต้องโปร่ง ถ่ายเทอากาศได้สะดวก และระบายน้ำได้ดี รดน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็เพียงพอและเนื่องจากมอนสเตอร่านะคะ เขาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ควรหมั่นใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาด เช็ดใบให้สะอาด ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ โดยเช็ดตามแนวเส้นใบ ก็จะทำให้เขาหายใจสะดวกขึ้น มีประสิทธิภาพในการกรองอากาศได้ดีขึ้น และทำให้ใบของเขาสวยงามด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อตลอดจนสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ